ค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการกลับไทยนะคะ รายการที่จะพาคุณกลับไทยค่ะ เอ๊ะ ทำไมชื่อกลับไทย คำว่ากลับไทยเนี่ยนะคะ เป็นคำที่คนไทยนะคะในต่างประเทศนะคะ ใช้พูดกันถามกันเวลาที่จะกลับไทยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมองไทยในมุมมองกลับด้านด้วยนะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะนกนะคะพาคุณมาอยู่ที่วัดต้นแกวน จังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ ทำไมถึงชื่อวัดต้นแกวนนะคะ เพราะว่าแกวนเนี่ยก็คือคำว่าตะขบป่านะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยวัดเนี่ยเต็มไปด้วยแกวนหรือว่าตะขบป่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ต้นเดียวค่ะ ก็คือต้นนี้ค่ะ เป็นอนุสรณ์ว่าทำไมถึงชื่อต้นแกวนค่ะ ค่ะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะ นอกจากมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว เราก็ยังมีบริการให้เช่าชุด เครื่องประดับแต่งหน้าทำผมตามรอยละครกลิ่นกาสะลองนะคะ กาสะลองซ้องปีบนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะมาแต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็มาได้นะคะ เขามีบริการให้เช่าชุดเนี่ยค่ะ ตัวอย่างชุดนะคะ เห็นไหม สวยไหมคะ กาสะลองซ้องปีบ ชุดแบบล้านนาล้านนานะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะแต่งตัวตามยาย่านะคะ เป็นกาสะลองซ้องปีบนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายนะคะ อยากจะแต่งตัว cover ด้วยเป็นหมอซับ หมอก็สามารถทำได้นะคะ ชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แต่งตัวสวยๆ ไปถ่ายรูปนะคะ ที่วัดได้สวยงามแล้วก็เข้ากับบรรยากาศวัดดีมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ ทำไมมาที่วัดต้นแกว่นนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปที่อุทยานแห่งชาติกันค่ะ จะไปอุทยานไหนอย่างไรคอยติดตามนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะนกอยู่ที่หน้าถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ ถ้ำหลวงแม่สาบเนี่ยเป็นหนึ่งใน อ่า ถ้ำของอุทยานแห่งชาติขุนขานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ในถ้ำหลวงแม่สาบเนี่ยเป็นที่ที่แนะนำสำหรับคนที่กลับไทยนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีถ้ำที่สวยงามนะคะ เป็นถ้ำที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือยังมีการเกิดหินงอกหินย้อยอยู่นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีสามถ้ำ หนึ่งถ้ำใหญ่ สองถ้ำเล็กนะคะ ถ้ำใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำสายรุ้งนะคะ เพราะว่าผนังของถ้ำเนี่ยก็จะเป็นสายเหมือนสายรุ้งนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะคะ จากธรรมชาติโดยแท้จริงนะคะ แล้วข้างในนั้นก็จะมีเอ่อ หินงอกหินย้อยนะคะ ที่เกิดเป็นรูปต่างๆ ที่คนจินตนาการอ่ะเป็นหัวช้างบ้างเป็นปลาโลมา อีกถ้ำหนึ่งก็จะเป็นถ้ำมรกตนะคะ เป็นถ้ำเล็กที่เป็นสีเขียว ที่เป็นสีเขียวเพราะว่าเกิดการที่แร่ธาตุนะคะ เช่นทองแดงทองคำอะไรเงี้ย ทำให้เกิดถ้ำเป็นสีเขียว และอีกถ้ำหนึ่งถ้ำสุดท้ายคือถ้ำเพชรที่ไม่ค่อยมีใครรู้ เพราะว่าข้างในนั้นส่วนใหญ่เขาจะไปกันแค่ถ้ำสายรุ้งนะคะ ถ้ำเพชรเนี่ยที่เรียกว่าถ้ำเพชรเพราะว่ามันเป็นประกายวิบวับวิบวับ ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยค่ะ ก็ลองนะอยากให้มาเลยทั้งสามถ้ำเพราะสวยจริงๆ แล้วก็ในถ้ำหลวงแม่สาบเนี่ยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำมีที่ให้กินอาหาร มีบันไดนะคะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็มาได้ถ้าเกิดว่าใครกลับไทยนะ แล้วก็อาจจะพาครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มานะคะ ขึ้นมาที่ถ้ำหลวงแม่สาบนะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อืม มีความเป็นเพชรมากๆนะคะนี้ วิบวับสุดๆเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะนกอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติขุนขานนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็อยู่แถวย่าน อ่า เมืองเสมิงนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดใครจะมานะคะ ที่อุทยานแห่งชาติขุนขานนะคะ ก็แนะนำเลยว่าให้มาที่ถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ แล้วก็ข้างในนี้เนี่ยก็จะมีพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะพาว่าเออจุดนี้จุดนี้จุดนี้นะเดินได้ แล้วก็ตรงนี้จะลื่นหรือว่าจะ อ่า มีมุมที่สวยถ่ายรูปนะคะ ก็จะชี้ให้ดูตลอดทางเลย แล้วก็ เอ่อ ข้างในเนี่ยมันก็แบบว่าเดินทางนะคะ เดินเข้าไปเนี่ยสะดวก แล้วก็ ง่ายๆ เอ่อ มันก็ดู simple simple แต่ทุกอย่างคือฟังก์ชันดีมากนะคะ แบบว่า เอ่อ ดูแลรักษาดีนะคะ สะอาด แล้วก็ เอ่อ เป็นระเบียบนะคะ ค่ะ ก็สำหรับใครที่จะมาเมืองไทยนะคะ กลับไทยก็อย่าลืมนะคะ ลองมาเที่ยวชมที่อุทยานแห่งชาติขุนขานนะคะ ที่ถ้ำหลวงแม่สาบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติขุนขานค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ทำการอุทยานแห่งชาติ แล้วก็เป็นที่สามารถจะมาตั้งเต็นท์พักแรมได้นะคะ ในอุทยานเนี่ยก็จะมีเอ่อคาเฟ่ให้บริการ มีห้องน้ำสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะใช้บริการห้องน้ำนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะมาพักค้างคืน ก็สามารถเช่าเต็นท์ได้ที่อุทยานนะคะ เขาก็จะมีเอ่อเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้บริการนะคะ มีที่อาบน้ำให้ วันนี้เรามาเนี่ยก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะมา แต่ว่าขอบอกว่าอุทยานเนี่ยเงียบมาก แล้วก็เป็นอุทยานเหมือนอุทยานลับ ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ให้รีบมาก่อนที่จะบูม ถ้าเกิดว่าบูมแล้วอาจจะได้ไม่ได้ที่แบบว่ามาตั้งแคมป์หรือว่ามาดูบรรยากาศเงียบๆนะคะ ในอุทยานเนี่ยก็จะมีจุดหลายๆจุด อย่างเช่น ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นน้ำอุ่นขึ้นมา แล้วคราวนี้ทางอุทยานก็เอาถังเนี่ยมาครอบเอาไว้เพื่อให้เป็นน้ำอุ่นสำหรับใช้อาบน้ำสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะทำเป็นเต็นท์ไป ไอ้สองอันนู้นก็จะเป็นที่อาบน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ข้ามไปเดี๋ยวก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ ระหว่างนั้นก็เดินเข้าไปเดี๋ยวก็จะเป็นจุดชมธรรมชาติต่างๆนะคะ สิบสี่ จุด ก็เดินประมาณสักชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงค่ะ ก็ถึงรอบแล้ว ระหว่างนั้นก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ทั้งสองข้างทางที่มาบรรจบกัน ก็ข้อดีของอุทยานนี่คือว่าราคาเข้า ถ้าเกิดคุณไปที่ถ้ำแม่สาบ ถ้ำหลวงแม่สาบมาแล้วเนี่ย คุณสามารถเข้าอุทยานได้ฟรี เพราะว่าเป็นหน่วยงานเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเข้าเพิ่ม ก็ประหยัดไปได้อีก แล้วก็สถานที่ก็มีที่จอดรถให้บริการ มีห้องน้ำ มีที่พัก แล้วก็มีคาเฟ่ให้นั่งนะคะ ก็สามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีลูกเด็กเล็กแดงที่ชอบเล่นนะคะ มาตั้งแคมป์ มาว่ายน้ำในบ่อเนี่ยค่ะ ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเอ่อเหมือนกับแม่น้ำตื้นๆนะคะ ก็ยังไงก็ไม่มีปัญหา เพราะข้างล่างก็เป็นทราย แล้วก็ไม่มีน้ำไหลเชี่ยวกราดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมาะกับที่เด็กจะมาเล่นได้ไม่มีอันตรายค่ะ แล้วก็อ่าสำหรับใครที่แบบเป็นผู้สูงอายุนะคะ ไม่อยากจะขึ้นเขาสูงๆ หรือว่าเหนื่อยๆเนี่ย ขนาดอุทยานขุนขานเนี่ยมันก็ขนาดไม่กว้างเกินไปสำหรับคนที่มีอายุมากที่จะมาเดินนะคะ อีกอย่างคือผู้สูงอายุเนี่ยเข้าชมอุทยานได้ฟรีนะคะ แต่ว่าก็จะมีครอบครัวมาด้วยเนี่ยก็จะดีหน่อย เพราะจะได้มีคนดูแลนะคะอ่ะแล้วก็สำหรับอุทยานเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากนะ เราจะเห็นแค่มีกลุ่มเดียวที่มา แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยก็ก็ไม่ค่อยมีมาก แล้วอุทยานก็ปรับปรุงใหม่ตลอดนะคะ ก็ ถือว่าเป็นอุทยานที่ดูแลดีสะอาดนะคะ แล้วก็มีพนักงานอุทยานเนี่ยมากกว่านักท่องเที่ยวอะว่าอย่างนั้นแล้วกัน ถือว่าถ้าเกิดคุณมาเนี่ยคุณได้รับการดูแลประหนึ่งญาติมิตรอะค่ะคุณคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนกก็กลับมาจากอุทยานแห่งชาติขุนขานแล้วนะมาอยู่ที่ที่พักที่ยูนิมมานนะคะ ออยู่ที่นิมมานเหมินซอยหนึ่งนะคะก็ใช้เวลาจากอุทยานแห่งชาติมาที่เนี่ยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะในตอนเย็นรถค่อนข้างติดนะคะเชียงใหม่ ค่ะวันนี้ก็ได้ไปที่วัดต้นแกวนก่อนเลยนะคะที่เขาถ่าย ละครกลิ่นกาสะลองนะคะที่ยายาเล่นเป็นกาสะลองสองปีบนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ถ้ำหลวงแม่สาบ ก็เป็นถ้ำที่ผู้สูงอายุนะคะเลือกใช้ค่ะเพราะว่าชอบไปกันมากเขาก็มีไกด์ให้นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์มีหมวกให้มีไฟให้ในการเดินถ้ำนะคะเดินถ้ำเนี่ยสบายมากเลยพื้นอะไรเนี่ยเขาก็ปรับให้สำหรับผู้สูงอายุนะคะเดินได้นะเป็นเรียกว่าถ้ำที่มีอารยะมากนะคะไม่ได้แบบว่าต้องลำบากลำบนอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าใครกลับไทยพาครอบครัวพาผู้สูงอายุมาอันนี้แนะนำพาเด็กมาก็ได้นะคะหรือว่าเป็นครอบครัวเป็นชาวต่างชาติอะไรเนี่ยก็พามาได้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะที่ที่เนี้ยเป็นที่ที่เพิ่งเปิดใหม่สำหรับใครที่อยากจะไปที่ที่ ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักอันนี้แนะนำเลยแล้วก็เป็นไฮไลท์เลยจริงๆของถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนกก็ขึ้นไปต่อที่ที่ทำการอุทยานขุนขานนะคะที่ทำการอุทยานขุนขานเนี่ยมันก็จะมีบริการให้ตั้งแคมป์ได้สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะไปพักนะคะ คืนนึงนะคะอยากจะไปที่เงียบๆนะคะหรือว่าไปเดินชมจุดธรรมชาติต่างๆนะคะก็จะมีให้ก็เหมาะสำหรับใครที่ อยากชมธรรมชาตินะคะ หลีกหนีผู้คนนะคะหรือว่าอยากจะพักผ่อนระหว่างทางอาจจะขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยวชมนะคะทางเส้นเสมิงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยนะคะว่าเขาเพิ่งทำใหม่นะคะเปิดมาเนี่ยก็มีทั้งร้านคาเฟ่มีเล็กๆนะคะทำอาหารมีมีจุดบริการที่แบบว่าให้ทำอาหารเองก็ได้นะคะมีที่ล้างจานมีห้องอาบน้ำอุ่นด้วยนะเพราะว่าที่นั่นน่ะมันจะมีบ่อน้ำอุ่นที่เขา สูบขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อาบน้ำได้นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ friendly เลยแหละเพราะว่า พนักงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปเนี่ยคุณจะได้รับความเอาอกเอาใจดูแลเป็นอย่างดีอันนี้แน่นอนแน่นอนนะคะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่ตัวเมืองนะคะก็เป็นทริปนะคะหนึ่งวันสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะแบบลับๆที่ลับๆที่คนเขายังไม่ค่อยรู้กันนะคะสำหรับการเดินทางนะคะนกก็เช่ารถไปนะคะก็เป็นรถ เอส ยู วี ค่ะก็ในเชียงใหม่มันก็จะมีรถให้เช่านะคะแล้วก็มีทั้งบริการคนขับให้ด้วยนะคะก็นกก็ไปหาจากเพจใน Facebook อะค่ะก็เป็น Good Car เชียงใหม่นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะตามก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ โอเคเลยให้ ห้า ดาวเลยรีวิวขับรถดีนะคะ แล้วก็ ราคาเป็นมิตรมากนะคะ อันนี้เช่ารถ หนึ่ง วันพร้อมคนขับเนี่ยใช้ ค่าเช่าไปแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันตามระยะทาง ก็จากเส้นทางที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ ก็เติมน้ำมันแค่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทคุณ ทั้งวันไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะ โอ้โห ประทับใจ แล้วขับขึ้นเขาลงเขา ขับดีมากนะคะ แล้วก็พนักงานขับรถเนี่ย พี่เขาแบบว่าใจเย็นมากๆ แล้วก็แวะให้ตามที่เราอยากไปจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะ คือว่าเห็นว่ามันดีก็เลยแนะนำว่าถ้าใครกลับไทยมาเที่ยวเชียงใหม่ ก็ลองใช้บริการเขาได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปเที่ยวตามแบบที่นก แนะนำนะคะ หรือจะไปเส้นทางอื่นๆก็ได้นะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการกลับไทยจากเชียงใหม่นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามพิมพ์คำว่า The Forward ที เอช ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็จะเจอพวกเราค่ะ นอกจากรายการกลับไทยแล้วก็มีรายการอื่นๆให้ติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นกก็ขอลาไปก่อนจากเชียงใหม่ไทยแลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ